สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชนีทัศนิยมนะคะ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จวนผู้ว่าในงานแถลงข่าวนะคะ งานนี้เป็นการรวบรวมเอากิจกรรมดีๆนะคะ มาไว้ในงานเพื่อเป็นสิริมงคล เช่นงาน สวดมนต์ข้ามปีนะคะ เดินวิ่งราตรีนะคะ งานบุญแรกบุญปีใหม่ให้ทานไฟ นะคะ แล้วก็ยังมีงานตักบาตรเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
ต่างปลื้มใจ ปลื้มใจ ได้ จะบาน ต่างชื่นบานต่างชื่นบานเกษม ศรี
ทีนี้ก็ต้องมาที่ผู้ที่จะประชาสัมพันธ์ และก็บอกกล่าวให้ไปถึงนักท่องเที่ยวแล้วครับที่จะมาร่วมกิจกรรมหรือว่ามาเที่ยวงานกันที่นครศรีธรรมราชนะครับการต่อยอดสู่การท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ทททจะทำยังไงบ้างเรียนเชิญคุณพิษณีทัศนิยมครับผู้อำนวยการสำนักงานทททสำนักงานนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะ ก็ตามธรรมเนียมนะคะนางเอกก็ออกทีหลังเสมอแหละ อย่างที่โกแอดบอกว่า บุญแรกก็คือบุญปีใหม่ให้ทานไฟนะคะ ตัวตัวที่มองว่ามันเหมือนกับรักแรกของเรา มันอยู่ในความทรงจำอะไรก็ตามถ้าเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ดีแล้วก็ประทับใจมันจะมันเท่ากับว่าเราสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะทีนี้โจทย์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเรามองว่าเราจะต่อยอดกิจกรรมดีๆนี้เพื่อที่จะให้คนอื่นที่ไม่ใช่พี่น้องชาวนครนะคะคนอื่นที่ว่าคือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากที่อื่นมาร่วมภาคภูมิใจมาร่วมหาประสบการณ์กับเราได้อย่างไรนะคะนี่คือโจทย์นะคะดังนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองของเราเนี่ยนะคะ เราก็ได้ประสานไปยังโรงแรมนะคะท่านผู้ว่าไม่ว่าจะเป็นโรงแรมทวินโลตัสนะคะโรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนนะคะโรงแรมของท่านนายกนะคะโรงแรมเมืองลิกอค่ะโรงแรมปุรณครแล้วก็นาวาคีเทลแล้วก็อีกหลายๆโรงแรมค่ะประสานไปว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมานครในระหว่างวันที่ยี่สิบแปดธันวานะคะ จนถึงสามสิบเอ็ดธันวานะคะเดินทางมาพักที่เราเรามีบัตรกำนัลสำหรับคนพิเศษนะคะบัตรกำนัลนี้มีมูลค่ามากกว่าสามร้อยบาทนะคะและเราตั้งเป้าไว้ว่าในช่วงบุญปีใหม่ให้ทานไฟเนี่ยเราจะต้องมีคนนอกที่เข้ามาร่วม ร่วมหาประสบการณ์กับเราร่วมภาคภูมิใจใน งานของเราที่จะรณรงค์ให้ มรดกให้วัดพระธาตุเป็นมรดกเนี่ยนะคะเป็นมรดกโลกเนี่ยค่ะเราตั้งเป้าไว้แล้วเราก็มีบัตรกำนันนะคะบัตรกำนันนี้มีโชคถึงสองเด้งเด้งแรกนะคะหนูถือมาคล้ายๆเชี่ยนหมากอันนี้คือกระเป๋ากระจูดเอาไปทำอะไรทันทีที่ท่านไปพักในโรงแรมที่เข้าร่วมร่วมโครงการกับเรานะคะท่านเอาบัตรกำนันเนี่ยค่ะ มาในวันที่หนึ่งในบุญแรกปีใหม่ให้ทานไฟนะคะท่านรับกระเป๋าไปเลยเป็นกระเป๋ากระจูดเนี่ยค่ะเป็นตะกร้ากระจูดเอาไปทำไมคะเอาไปเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยค่ะหยิบขนมไปใส่บาตร นะคะหยิบขนมไปทำบุญปีใหม่ให้ทานไฟนะคะนี่คือโชคอันดับแรกแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องน้องๆจากทททเนี่ยก็สั่งมาประมาณ สามสี่ร้อย อันนะคะอย่างน้อยเราก็ได้ช่วย วิสาหกิจชุมชนอย่างที่สองนะคะโชคชั้นที่สองเท่านี้ไม่พอค่ะเรายังมีบัตร ที่ให้ท่านไปแลกเครื่องดื่มได้จากร้านที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราเราก็เลือกบริเวณหน้าวัดพระธาตุนะคะเช่นร้านเฮอโก ร้านโกปีร้านลิกอนะคะในมูลค่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทั้งนั้นทั้งนี้คือเราอยากที่ให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้ว่านครของเราเนี่ยคำที่พูดท่านผู้ว่าท่านพูดว่ามานะมานครมหาศรัทธานั้นเราสัมผัสได้อย่างจริงๆและสัมผัสได้ด้วยใจจริงๆนะคะและยังไม่พอค่ะท่านผู้ว่าตั้งแต่วันที่ห้าธันวาถึง สิ้นเดือนกุมภาเราร่วมกับสายการบินไม่ว่าจะไทยไลออนแอร์นะคะนกแอร์แอร์เอเชียแล้วก็เวียดเจ็ตเนี่ยค่ะ ตลอดสามเดือนนี้ถ้าใครมาพักที่นครนะคะแล้วก็ลงทะเบียนเราจะมีโชคให้ท่านโดยการจับฉลากเดือนละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนเนี่ยเราบัตรมีบัตรตั๋วเครื่องบินไปกลับนครกรุงเทพถึงสิบรางวัลนะคะไปกลับดังนั้นนี่คือกลยุทธ์กลวิธีที่เราอยากที่จะให้คนอื่นเขารับรู้ว่าเรามีดีมากกว่าที่เขาคิดนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะยิ่งให้ยิ่งได้รับนี่เป็นเบื้องแรกที่ททลุ้นให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและตอกย้ำความเป็นอัตลักษณ์ของเราว่ามานะมานครมหาศรัทธาท่านไม่ผิดหวังแน่นอนเมื่อมาหาเราค่ะ